หนักหนาที่สุดค่ะแต่ว่าไม่ใช่ต่อตัวเองนะคะเพราะว่า ตัวเอ่ออะไรเรื่องหลักธรรมนะกรรมมันเป็นของตัวเอง หมอเชื่อทั้งชีวิตไม่ผิดคือไม่ผิดยังไงเราก็รอดค่ะ เมื่อไล่ย้อนหลังนะคะ ทราบว่าปปช.ได้ตั้ง อณคณะอนุขึ้นมาตรวจสอบตั้งแต่ปีสองห้าห้าสามละสองห้าห้าห้าประมาณนั้นน่ะ แล้วก็มีสองอนุค่ะ และสองอนุเนี่ยก็ ตั้งแล้วก็เขาก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของคนซื้อแต่ว่ามันเป็นการหลอกลวงของบริษัทที่ขายสองคณะเลยนะคะ ประเด็นสำคัญคือที่สังคมเนี่ยต้องรู้เรื่องนี้ว่าปปช.ต้องชี้แจงให้ได้เนื่องจากผู้ถูกกล่าวหามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของปปช.ไทยคือสามร้อยคนประมาณนั้น แล้วจู่ๆนะคะก็มีการตั้ง อนุไต่สวนขึ้นใหม่ โดย พฤศจิกายนหกสามตั้งปปช.ที่ชื่อคุณสุชาติ เป็นประธานปปช.คนนี้เพิ่งเข้าค่ะ แล้วก็ใช้เวลานึกตามนะคะพยหกสาม กุมภาหกสี่ ชี้มูลแล้วค่ะ
อืม
สี่เดือนคุณเอาข้อมูลอะไรบ้าง แล้วทำไมเปลี่ยนม้ากลางทางแล้วคุณจะรู้ข้อมูลทั้งหมด ของสามร้อยคนไหมลงไปเห็นไหมว่ามีเอ้ยตรงนี้ไม่ถูกอันนี้ถูกคือให้ความเป็นธรรมได้ครบจริงไหม นอกจากจะฟังลูกน้องเฉยๆ อ๋อรู้อยู่แล้วค่ะเมื่อปีห้าสามขณะที่ทำงานอยู่ภาคใต้เนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์ จากทาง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 ผู้นำคือรัฐบาลนะว่า อยากให้ขึ้นมาช่วยดูหน่อยซิว่าเหมือนปฏิปต่อให้ดูหน่อยว่าน้องโบ ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ประท้วงพันธมิตร
พันธมิตร พันธมิตรอ่า
เป็นอะไรที่เขาบอกโดนระเบิดเราก็ตรวจสารระเบิดนะคะปรากฏว่ามันก็ขึ้น อาร์ ดี เอ็กซ์ positive สิ่งที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยขนาดอย่างนี้เราก็มองว่าเป็นแก๊สน้ำตาค่ะ คือในชีวิตเนี่ยไม่วิ่งเต้นค่ะ แต่ในชีวิตเนี่ยเราจะมองภาพใหญ่ให้เห็นว่าขนาดนี้คือหมอไม่มีวันปล่อยให้ลูกน้องหมอนะ ต้องสู้อย่างเดียวดาย อะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องมาคลี่ให้ดูว่ามันไม่ยุติธรรม พูดง่ายๆคือสำหรับลูกน้องนะ หรืออาจจะเป็นตำรวจและทหารทั้งหลาย ถ้าจะผิดเขาผิดวินัยค่ะ แต่เขาไม่ได้ทุจริตไม่มีเงินเข้ากระเป๋าสักใบอันหนึ่งแต่ไอ้คนที่สั่งให้ซื้อเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเครื่องเจ็ดร้อยล้านน่ะ ทำไมไม่ไปหาให้ได้ล่ะว่ามันทำรัฐเสียหายไหม สำหรับหมอเนี่ยหมอไม่เคยคิดว่ามันผิดพลาดค่ะเพราะว่า วันนั้นเวลานั้นน่ะ ระเบิดมันตายต่อหน้าต่อตาเนี่ยแม้แต่ลูกทีมเราก็โดนไล่หลังมาเลยนะ เราไม่เคยเสียใจที่เราได้ซื้อเครื่องนี้เราอาจจะเสียความรู้สึก แต่ไม่เปลี่ยนใจ แล้วก็สู้ค่ะ สู้จนให้มันจนจบให้ได้เพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีต่อแผ่นดิน ปลอดภัยแน่ทุกคนค่ะ